เจนนี่ BLACKPINK ขอโทษแล้ว หลังสูบบุหรี่ไฟฟ้าในห้อง ความคืบหน้ากรณีคลิป vlog ที่ได้เห็นภาพของเจนนี่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ตอนแต่งหน้า ขณะรายล้อมไปด้วยทีมงาน จนถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง ล่าสุดค่ายต้นสังกัดออสเตรเลียภายใต้การดูแลของเจนนี่ ก็ได้ออกมาแถลงผ่านแพลตฟอร์ม X กล่าวขออภัยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และจะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกในอนาคต โดยได้ระบุว่าเราขออภัยอย่างจริงใจต่อทุกท่านที่รู้สึกไม่สบายใจกับการกระทำของเจนนี่ ในเนื้อหาที่ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเจนนี่รับทราบและเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความผิดพลาดของเธอที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าภายในอาคาร และสร้างความไม่สะดวกให้แก่ทีมงาน เจนนี่ได้กล่าวคำขอโทษทีมงานในสถานที่นั้น ซึ่งอาจได้รับผลกระทบเป็นการส่วนตัวแล้ว และขออภัยต่อแฟนๆของเธอที่ทำให้ผิดหวัง เราหวังว่าจะป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งข้อความดังกล่าวมีผู้เข้าชมกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครั้ง ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บางส่วนขอบคุณสำหรับการออกมาจัดการเรื่องนี้โดยทันที และหวังว่าเจนนี่จะเปิดกว้างมากขึ้นต่อความคิดเห็นของแฟนๆเช่นกัน